เหลือก็เพียงแค่ความจริง ไม่หลงเหลือสิ่งใด นอกจากตนเอง บาดแผลที่ฉันติดตัวมา แพทเทิลสุดน่าอายนั่น บางสิ่งแม้ฉันเองยังสับสน ฉันลองแก้ไขมัน ฉันลองจะต่อสู้ ในหัวฉันแทบบิด ใจฉันแทบแยกขาดคำโกหกเข้าชนกัน ไม่รู้เลยว่าทำไมไม่เชื่อใจ ว่าเรานั้นเคียงข้างกัน ฉันแตกสลายเป็นเศษเสี้ยวล้านเศษที่ไม่อาจย้อนคืน แต่ณตอนนี้ฉันเห็นเศษแก้วที่งามกว่าแก้วไหนไหนบาดแผลก็ตัวฉันนี่ ความมืดและ harmony เสียงฉันไร้ซึ่งคำลวง นี่แหละคือเสียงจากใจ ทำไมฉันถึงหลบซ่อนสีสันเอาไว้อยู่ภายในใจ ทั้งที่ฉันควรให้แสงกระทบณปลายขอบนั้นใช่ไหม ส่วนลึกที่พวกเรามี เอาฟาย ยัว ฮาเมอนี่ เนื้อเพลงที่เขียนไม่ได้ นี่แหละคือเสียงจากใจ